ผมเรียนว่าผมมาอยู่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเมื่อสมัยที่แล้วเนี่ยมาด้วยเหตุผลเดียวและประการเดียวเลยครับ
คือ
ตรงนโยบายการเรื่องพรบข้าว
อ่า
อ
ผมืต้องการให้มีพรบข้าวเกิดขึ้นในประเทศนี้
ม
ครับ
เพราะว่าที่ทำกันมาได้จำนำเดี๋ยวอะไรประกันเนี่ยซึ่งมันมันรัดเสียเงินมากมายมันมีวิธีการที่จะให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้แล้วก็
อืม ครับ
ข้าวอยู่คู่ประเทศไทยมาตลอดแต่ไม่มีพรบ
อืม
คราวที่แล้วเราก็ได้ยื่นไปนะพรบเกษตรก็ไม่ผ่าน
ครับ อืม
นะครับไม่ผ่านก็ก็ผ่านเรื่องอ้อยนะทำเรื่องอ้อยได้ก็ก็ดีใจผมเป็นนายกสมาคมเรื่องอ้อยสมาคมอ้อยของอุทัยธานี
ครับ
เราตอนนี้อ้อยจริงๆตอนนี้พันสี่พันหก
อ่าอ่าพูดถึงราคาอ้อยเบื้องต้นเนี่ย
ราคาอ้อยเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็
ครับ
จริงๆแล้ว บางบางโรงงานซื้อถึง สองพัน
อืม
อันนี้ถือว่าผมผมก็ประสบความสำเร็จนะที่ว่าเราแก้เรื่องเอากากอ้อยเข้ามานะครับ
แม่ อย่างนี้ผมนึกว่า ท่านน่าจะไปอยู่รัฐมนตรี อย่างนี้ <laughs> ทางกระทรวงเกษตรจะสนุกกว่านะเพราะดูดูไม่ไม่แต่แต่คือโดยพื้นที่ของจังหวัด
<laughs> อันนี้ อืม
ครับ
อุทัยธานีเนี่ย
ค่ะ
ผมครับ
คือมันเป็นแหล่งปศุสัตว์
ครับ
แล้วก็มีเรื่องพืชไร่พืชไร่อะไรเยอะโดยพื้นที่เป็นอย่างนั้น
ครับผม ครับ
อืม
นะโดยพื้นเพเป็นอย่างนั้นท่านจะคุ้นเคยมีเรื่องจะต้องคุยเรื่องเรื่องเรื่องโงเรื่องโคเรื่องโคเรื่องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไว้ทีหลัง
ผม ครับผม